ข้าวเหนียวเปล่าๆยี่สิบบาทสองห่อข้าวขาวนะ
นี่
ข้าวเหนียวเปล่านะ
โอ้โหอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท โอ้โห ข้าวนะครับเนี่ย เนี่ยเยอะเยอะเกินต้องเอากลับนะครับ <laughs> ตักมาเยอะเกิน เดี๋ยวห่อหมดไม่มิดนะครับ
ห่อไม่หมด
ใช่ครับกระดาษแผ่นเล็กนะฮะ ดูนะครับไปซื้อมาไงครับพี่เนี่ย
ข้าวมาจากบ้านจ้ะ
ข้าวของข้าวของพี่เองเหรอครับอ๋อถึงว่าแหละครับ ปกติไม่ได้นะครับเนี่ยข้าวนี้ก็ยี่สิบบาทแล้วนะครับเนี่ย ข้าวของพี่เองนะครับ
ข้าวมาจากดอย
วันนี้ลงลงไก่กิโลครับพี่ ร้อย ร้อยห้าโลโอ้โห ร้อยห้าโลเลย
ห่อละห้าสิบสี่เอาข้าวเอาข้าวนู้นนะคะ ข้าวแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ เคหะพระรามสองนะครับ เป็นตลาดกรีนเวลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะฮะ บรรยากาศ นี่เป็นสะพานลอยนะฮะ เป็นพระรามสองฝั่งขาเข้านะฮะ
ท่านใดนะคะที่ชำระแล้วนะคะให้นำสติ๊กเกอร์ของท่านนะคะติดรถเข็นให้ชัดเจนนะคะ ขอบคุณค่ะ จานเด่นข้าวขาวหนึ่งนะ
เอาเอาเอาผสมอีกอีกห่อหนึ่งเอาผสม
คือข้าวสองอย่างผสม
จ้าจ้า
ได้เลยข้าวสองอย่างผสม
มีข้าวสองอย่างนะ เนี่ยห่อไม่มิดเลยนะฮะ
สองเส้นนะข้าวผสม สี่สิบบาทจ้ะแม่ขอบคุณจ้าสิบสองแล้วค่ะ
คุณภาพราคาก็เหมือนเดิมนะครับ
เอาข้าวเหนียวรวมกันได้ไหมข้าวเหนียวผสมโอเค
อ่าข้าวเหนียวผสม
ได้เยอะเหมือนเดิมไหมต้องดู
อ่า ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมแม่ค้าก็มือหนักเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะฮะ ครับ
เอาหลดสองห่อเนาะ
ไม่มิดเลย พี่พัฒน์นี่ก็รับออเดอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไป ไปดูได้นะครับ รับออเดอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขายช่วงเช้าด้วยนะครับ ช่วงเช้าก็ขายที่อ่าพระรามสองซอยสี่สี่สิบสามนะครับช่วงเช้านะ
ใช่ตลาดสินทวีวิลล่า
ครับ ครับ ตลาดสินสินทวีวิลล่านะฮะ
ข้าวเหนียวขาวนะ อันนี้หมูไก่อย่างเดียวนะวันนี้มีไก่ตับกึ่งสามอย่างวันนี้หนูมีแค่สามอย่างนะ
ครับ
เอหมูกระจกมันก็ไม่มีเอ็นหมูก็ไม่มีกี่ห่อจ๊ะ
ครับ
เอาห่อเดียวจ้ะ
ต้องหลังวันจันทร์จะมีของครบเพราะพรุ่งนี้จะหยุดใช่
ครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวนะ
ของเลยเข้าร้าน ขอบคุณนะคะ ต่อแล้วค่ะพี่ ค่ะใจอย่างเดียวจ้ายี่สิบสามสิบ
ข้าวเหนียวนะครับสองสีนะ กะเพราไก่ได้นะครับ
ตอนนี้เบอร์อะไรแล้ว
มาตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสองนะครับ
ตอนนี้เบอร์สิบสอง
สิบสองใช่ไหม
หกโมงก็น่าจะหมดนะครับ
ไม่ทันนะคะ
นี่นะครับ ทอดจะไม่ทันอีกแล้วนะครับ
มาเบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสามเอาอะไรคะ
เนี่ยมีบัตรคิวด้วยนะครับ
นี่ไก่อย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
เออเอาเออเอาดำสาม
ไอหมูค่ะวันนี้ไม่มีหรอ วันนี้หมูกระจกไม่มีนะคะ วันนี้มีแต่ตับไก่กึ๋นวันนี้ของข้าวน้อยจ้า
หมูจก หมูกระจกไม่มีนะครับวันนี้
ลงแรง
สามลูก
สามห่อ
เนี่ยเยอะเยอะเกินต้องเอากลับนะครับ <laughs> ตักมาเยอะเกิน เดี๋ยวห่อหมดไม่มิดนะครับ
ห่อไม่หมด
ได้ครับกระดาษแผ่นเล็กนะฮะ ดูนะครับ
พรุ่งนี้หนูหยุดนะ
ครับ
พรุ่งนี้อ่ะ
จ้ะพรุ่งนี้หนูหยุด
หยุดหนึ่งวันนะครับ
มาวันอังคารนะคะ สามห่อขอบคุณจ้า ต่อละห้าสิบสี่
เอาข้าวหนูนะคะข้าวแดงไอ้ข้าวแดงอ่ะ
เอาเท่าไหร่
เอายี่สิบบาท
มีอะไรเหมือนไก่เอาเอาใส่ห่อใช่ไหมหรือว่าเอากระเป๋า ห่อเดียว
หมูไก่หมู
ทิ้งข้างล่างเลยค่ะ ไก่อย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้ไม่มีหมูนะคะ
วันนี้มีไก่อย่างเดียวนะครับ ไม่มีหมูครับวันนี้
ข้าวขาวนะแม่ แม่ข้าวไหนคะ ไม่ต่อเลย ยี่สิบบาทจ้ะแม่ขอบคุณนะจ๊ะเบอร์สิบหกจ้ากี่ห่อคะ
เอาสองห่อข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนะ
นี่นะแถวยาวตลอดครับ ไปซื้อมาไงครับพี่เนี่ย
ข้าวมาจากบ้านจ้ะ
ข้าวของข้าวของพี่เองเหรอครับอ๋อถึงว่าแหละครับ ปกติไม่ได้นะครับเนี่ยข้าวนี้ก็ยี่สิบบาทแล้วนะครับเนี่ย ข้าวของพี่เองนะครับ
ข้าวมาจากดอยเลย
ครับอ๋อข้าวมาจากดอยนะครับ
ข้าวที่นี่ไม่นุ่มเท่าไหร่
ครับ
เออไม่ใช่ เอาห่อเดียวนะคะ ข้าวข้าวขาวข้าวดำ ถ้าไม่ใช่ก็บอกหนูหนูก็บอกเลยนะ บอกได้ หน้าร้านเลย
เป็นเป็นตับ เป็นหัวใจนะครับ นี่ครับใครมียี่สิบบาทก็มาได้นะครับ
เขาห่อเดียวลูก
จุกๆเลยนะครับยี่สิบบาท
ไก่กี่ห่อคะ
เดี๋ยวไก่สองห่อแล้ว
สามห่อ ให้แกก่อนเนาะแกนะบอก
สาสาขาแรกอยู่ไหนนะพี่
คะ
สาสาขาแรกอยู่ไหนนะครับ
สินทวีวิลล่า
สินทวีวิลล่า วันนั้นผมไปตลาดคุณนายมานะครับ
ตลาดคนในก็สาขาเดียวกัน
สาขาเดียวกันใช่ไหมฮะ
แต่ว่า ไม่ได้เปิดให้ตัวเองเปิดให้เขา
ครับไอพี่เหรอครับ
มีหลายที่อะค่ะไม่ได้มีแค่สา
เอ้าเหรอครับ เอ้า
เสม็นดำตรงนี้ก็ใช่คะ
โอ้
เอาใส่แล้วก็ดำ
มีหลายที่นะครับ บัตรบัตรคิวด้านนู้นนะครับ
อันนี้ไก่สองห่อเขียนว่าไก่
นะครับ
นี่ถึงแล้ว อันนี้
อันนี้ตับนะครับ
มาเอาจบแล้ว นี่เป็นข้าวสารเอา
ดูนะครับต้นแล้ว เริ่มเลย
แปดสิบลูก สี่ห่อ ไก่สาม ลมก็แรงแรง สี่สามห่อเนาะ ไอ้สองเส้นนะคะ สี่ห่อจ้ะเพิ่มอีกห่อหนึ่ง
ข้าวนะครับ
ไก่หนึ่งแล้วก็ขาวไก่สอง
ด
แล้วก็ ดำเหลืองหนึ่ง
ำดำกึ่งหนึ่งดำไก่หนึ่งแล้วก็ขาวสองไก่ ไก่เราเป็นหนึ่งนะ
ทอดไก่ไม่ทันเลยนะครับ แม่ค้าร้านนี้มือหนักมากนะครับ
ที่เบอร์ไหนแล้ว
ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบจ้ะ เขียนว่าดำไก่ลูก
ไม่เป็นไรไม่ต้องเขียนก็ได้ กินคนเดียว กินไหวปะ สี่ห่อ โอ้โห
ตัวขนาดนี้เหรอตัวขนาดนี้เหรออันนี้นะ
เกินจ้ะเกิน ที่ไม่ใช่หมดสี่ห่อ เห็นขึ้นมาพอดี พี่ผสมตับไปหน่อยก็ได้
กินคนเดียวสี่
กินอ่ะวันนี้อ่ะ กินไก่สี่ห่อเนาะกินข้าวเหนียวสี่ห่อ
เนื้อเนื้อไก่
ไม่ต้องเขียนก็ได้พี่
สี่ห่อลูก แป๊บนึงนะไก่ไม่ทันนะคะ
จ่ายตังค์ก่อนไงเพื่อความมั่นใจ
ทอดไม่ทันแล้วนะฮะ
ใช่
ขาวหมด
เฮียมาซื้อไปทานบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยฮะอันนี้มา
แวะผ่านมาก็เลยแวะ
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสีลม
สีลมเลยเหรอครับโอ้โห มาไกลเลยนะครับเนี่ย
พอดีวันนี้ไปสมุทรสงคราม
อ๋อครับผมก็เลยแวะแวะมานะครับ
หมดเลยค่ะโอ้ยแปดห่อยังไม่ไป
ขอบคุณมากครับผม
ข้าวเหนียวดำกี่ห่อคะ ไหนหนึ่ง
อาทิตย์ที่แล้วมีลูกค้ามานะครับมาจากไกลๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่ปิดร้านนะครับ วันนั้นพี่ปิดร้านนะ ลูกลูกค้ามาตามหาเยอะเลยนะ
ใช่
วันนั้นผมมาผมก็มาเจอพี่เหมือนกัน
อันนี้ยี่สิบ
นี้ต้องโทรมาก่อนแล้วนะ
ใช่ใช่
โอ้บางวันก็ติดธุระอยู่
อ่า แล้วมาไกลด้วยไง
ต้องโทรมาก่อน
วันนั้นเรามาเขาเขาก็ไม่ขาย แต่ว่าพี่ปะปากิมเขาบอกว่ามีคนมาจากที่อื่น แล้วมาไกลด้วยนะ
มาจากนครปฐมมาก็มี
อ่า
สองห่อนะไก่นะคะ
ไฟเขาโทรมาก่อนเนาะ
อันนี้สองอันนี้หนึ่งข้าวขาวนะคะ
ได้ ต้องโทรมาก่อน ไม่งั้นเสียเที่ยว
ได้
ยี่สิบเอ็ดครับผมสอง แล้วก็ไอ้ผักนี่
เนี่ยเนี่ยนี่เลย อันนี้ไก่สองห่อ ใส่ถุงละสี่ลูก
เยอะจริงครับ แถวยาวเลย
อันนี้ตับแล้วเดี๋ยวลืม ลืมไม่ไปได้กำไรสองเท่านะ
สี่ห่อ
ทั้งหมดเท่าไหร่ แปดห่อร้อยหกสิบเป็นร้อยบาท
ยี่สิบบาท
กี่ห่อแล้วลูก ห่อนี้ห่อสุดท้ายใช่ไหม ของพี่ข้าวดำเนาะ ได้ได้ไก่ไปแล้วหนึ่ง
มาต้องรีบมานะฮะ พี่ภัทรนี่เปิดร้านบ่ายสองใช่ไหมครับ
ไปสองโมงครึ่งค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่งนะครับประมาณหกโมงก็หมดแล้วนะฮะ
อันนี้ไก่แล้วก็ตับแย่ลูก นี่ไก่
วันนี้ลงไก่ร้อยห้าโลเลยนะ เทียบเลยนะครับ
ใส่ถุงให้พี่เขาเลยลูก สองห่อ เดี๋ยวไก่นะคะ ไก่หรือว่าผสม อุ้ยเข้าเร็วจัง
ใส่นี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ เบอร์ยี่สิบหกค่ะหนึ่งห่อข้าวขาว
สองอย่าง
ยา
ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าใช่
อ่าโอเคโอเค
กี่ห่อคะ
ครับเจ้าเดียวกันเลยกัน
สองห่อ ข้าวขาวข้าวดำ ข้าวขาวกับข้าวเหนียว จะเป็นตอนเช้าที่หนึ่งตรง
ครับ
ไฟแดงนะ
อ่าขายตอนเช้าด้วย
เอาปลาน้ำมันเก่า
อ๋อแสดงว่าเขาเขาเขาจ้างคนอื่นขายเหรอครับ
ไม่จ้างค่ะแกกลับบ้านแล้ว
เหรอฮะ
แกกลับบ้านแล้วก็ ให้ย่าแกมาช่วยขายไปก่อน
อ๋อคนที่มาขายแทนนี่คือญาติเหรอครับ
ใช่
อืม
แต่ว่าแกก็มาแล้ววันนี้แกขายแล้ว
ครับ มีหลายสาขานะครับ ตลาดคุณนายก็มีนะครับแล้วก็ตลาดสแกงามนะ
หลายสาขา
หลายสาขา
เป็นเครือญาติกันเหรอคะ
คนนาย เครือญาติกันแต่ว่า
เป็นเป็นเป็นน้องเลยเหรอครับ
น้องแท้ๆเลยตรงตะเกียงงานเป็นน้องแท้ๆเลย
โอ้ครับครับครับ อ๋อเป็นน้องเลยนะครับ
แต่ตลาดคุณนายนี่เพิ่งไปเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์
ใช่ใช่วันนั้นผมไปถ่ายมาแล้วครับ สองอาทิตย์
แต่ สองวันนี้ก็ขายดีขึ้นนะ
ครับ
พี่คะลองทองค่ะ
ลืมเลย
เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเปล่าๆยี่สิบบาทสองห่อข้าวขาวนะ
อืม
ข้าวเหนียวเปล่านะ
โอ้โห อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอ้โห ยี่สิบบาทกินทั้งบ้านเลยนะ
อันนี้ อันนี้ยี่สิบ
โอ้
เอาขีด
ห่อใหญ่จริง
หมูกรอบทันไหมคะ หมูกรอบไม่มีจ้ะแม่วันนี้ วันนี้มีแต่ไก่ตุ๋นตับ
คน เดียวนี่วันนึงไม่หมดนะครับเนี่ย ห่อใหญ่จัด
กินจุกไปเลยนะคะ
โอ้
เอาของขีด
นู่นครับ หมูเตา
หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบ ค่ะขอยี่สิบ เอาเครื่องในถุงด้วยได้ปะ พ่อไม่ทาน สองห่อนะ ข้าวขาวหมดเลยเนาะ มีข้าวดำด้วยเหรอ ข้าวดำข้าวนิ่มนะข้าวดำ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับผม เคหะ พระรามสองนะครับ ใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านได้พลาดคลิปของเราครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ข้าวของ
ข้าวขาว